โอ้โห กองเชียร์พร้อม โอ้ย เอา ไป เอา ไปแย่ตัวเสือ ไปแย่ตัว โอ้โห โอ้ย เอาเว้ย ไม่หยุดเลย แม่ โอ้ย อ้าว โอ้ย แม่ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง แม่ หลังจากโดนเตะปลายคางนี่แกมาเป็นชุด โอ้ย นี่แกพกปืนมาด้วยครับ ผมต้องไปพกปืนมาด้วย อ้าว โอ้โห แม่ มันจริงๆ อ้าว พลาด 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 ครับ เจอถีบครับ พุชคิก Right punch left punch โอ้ย หมัดซุปเปอร์แมนครับ แยก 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 แหม มุมน้ำเงินนี่พกอาวุธขึ้นเวที โอ้โห หล่นทับยืนครับ มวยบางผลวันนี้โดนนับคะแนนครับ หมดยกครับ หมดยก โอ้โห มาดูต่อบนเวทีครับ อ้าว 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 โอ้โห ใส่กันมันจริงๆครับ ใส่ โอ้โห ไม่ต้อง โอ้โห มา แยบ ออสเตรเลีย อ้าว โลว์คิก โคเรีย โอ้โห อ้าว เจอถีบครับ พลาด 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 โอ้โห อ้าว โอ้ย ถีบมา อ้าว แม่ มันจริงๆ อ่ะ อ้าว right punch พลาด อ้าว ดาเนียล one two พลาด พลาด อ้าว มินจู มินจุง พลาด พลาด เอลโบ เอลโบ พลาด เอา เบรก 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 เฮ้ย ดาโด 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 โอ้ย เอา แกต่อย ต่อย เอา เอา ได้นับ ได้นับ อย่าเพิ่งด่วนสรุป เอา เอา ต่อยจนหมดหรือเปล่า เอา เจอฮุก เอา พอ ดาเนียล อ้าว มินจุง มินจุง โอ้ย มา เอาครับ อย่าเพิ่งด่วนสรุป อ้าว อย่าเพิ่งพอ อ้าว ดาเนียล เบนจู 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 อ้าว อ้าว ดาเนียล ดาเนียล หมดยก โอ้โห มันจริงๆ ลืมยกมาเลย อ้าว โอ้โห อ้าว หมัดก็น่ากลัวนะเลยครับ โอ้ย อ้าว เจอศอกไปแล้วครับ เดเนียล โอ้โห อ้าว ลูกที่พอ โอ้โห หมัด อ้าว ซ้ายหน้าสูงครับ เดเนียล โลว์คิก มินจุง อ้าว โลว์คิก อ้าว อ้าว แย็บ บอดี้พันช์ เสียบดื้อๆ อ้าว เจอศอก เอาลงมา อ้าว แย็บมาเดเนียล แย็บ โอ้ย อ้าว มา มาขวา พกอาวุธ พกปืน แหม ผมยังไม่ได้พกปืนมาด้วยครับวันหลัง อ้าว อ้าว แย็บ เดเนียล พา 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 อ้าว ขวาต่อ มินจุง มา โอ้ย อ้าว ล็อก ล็อก แม่ เหนื่อยทั้งคู่ครับ เหนื่อยทั้งคู่ อ้าว อ้าว เลยฮุกซ้าย พาด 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 อ้าว มินจุง พาด โอ้โห มา นี่ครับ เอา เอา โอ้โห เอา ถีบมาเดเนียล มา แลกกันอุตลุดเลยครับ เอา มา โอ้ แกโหดจริงๆครับ มินจูนี่ มินจู มินจู อ้าว เดเนียล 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 มินจู เดเนียล อ้าว โอ้โห โอ้ อ้าว โอ้ย เชียร์กันสนุกเลย อ้าว มา เอา มาขวานี่ มา มาของแกนี่ มา แยบมา นี่ ศอกขวา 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 โอ้โห เอา ศอกคืน มันจริงๆครับ โอ้โห เอา โลคิก วัน two three five นี่ โอ้โห เอา ถีบมา เพชรเดเนียล มินจู มินจู เอา โอ้โห โอ้โห สุดๆครับ สุดๆไปเลย อ้าว อ้าว เดเนียล เดเนียล มา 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 forward forward อ้าว เพชร And round four สุดท้ายครับ แล้วต้องบอกว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะ อย่าเพิ่งด่วนสรุป นี่ โอ้โห แกถีบ อ้าว ตวัดสูงเหมือนกัน เดเนียล อ้าว มินจู โอ้โห อ้าว นี่เดเนียล โอ้โห มินจู โอ้โห อ้าว ถีบมาเดเนียล โอเค อ้าว อุ้ย มา อ้าว เดเนียล มินจู อ้าว แยบมา อ้าว โอ้โห อ้าว แข้งซ้าย อ้าว มา นี่ครับ มา หนึ่ง สอง โอ้ มา เอา โอ้ย อ้าว มาขวา โอ้ย เอา มา เจอสามแข้ง โอ้โห เอา มันจริงๆครับ มันจริงๆ เอาละครับ เดเนียล มินจู เอ็ม เอา เดเนียล เดเนียล เอา เอา โอ้ย เอา แข้งมาครับ เดเนียล เอา มินจู โอ้ย เอา แยบมา เอา เดเนียล มินจู เอาคืน เอา เอา โอ้ย ไม่มี
The referee give the sense, the call, give the winner 49, lose 48. The winner by unanimous decision are the winner, blue corner.